อ้าว อีกหนึ่งเบนซ์นะครับหนึ่งเบนซ์ที่น่าสนใจทีเดียวเป็นเบนซ์ตากลมนะครับ ตากลมตัวนี้ body มันคือ 210 นะครับ เป็นรุ่น e 230 เป็นตัวประกอบนอกครับ ประกอบนอก ภาษีปี 63 เจ้าของบอกว่าสีต้องทำครับ ราคาตามสภาพนะครับดูจากรูปมันดูไม่ออกเนาะว่าสีต้องทำอะไรยังไงนะ แต่ราคาตามสภาพ เพราะฉะนั้นก็เหลือให้ไปลุ้นนะครับ นอกจากเราจะไปดูรูป ดู performance ดู anatomy ของรถยนต์ว่ามันอยู่ในสภาพที่น่าสนใจไหม เราก็ปิดเสร็จแล้วเราก็ไปปิดจ็อบกันที่ราคานะครับ เราถึงจะรู้ว่าไอ้คำว่าสีต้องทำภาษี 63 ราคาตามสภาพเนี่ยมันคุ้มค่าไหมนะครับ มันคุ้มค่าไหม ตอนนี้เราดูรูปกันก่อนทะเบียนสวยใช้ได้นะ 6963 นะทะเบียนไม่เลวเลยครับ มีซันรูฟด้วยนะครับเบนซ์ e 230 นะฮะ 230 มีหลังคาซันรูฟประกอบนอกนะ เกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับเอ้ยภายในใช้ได้ยังสะอาดกริบอยู่เลยนะ ทำไมสีต้องทำ หนึ่ง จอดรถนอกบ้านสอง คืออาจจะอยู่ในหมู่บ้าน แต่จอดรถนอกบ้านไม่จอดรถในบ้านเขาทำกันเยอะครับ จอดตากแดดครับ บ้านผมก็จอดตากแดดครับนะฮะ นี่เครื่องเดิมนะครับ ประกอบนอก นะฮะสภาพอย่างที่เห็นครับ น่าสนใจมากน้อยขนาดไหนภาพรวมมีให้เห็นเท่านี้แหละครับ หลังจากนี้ถ้ายังคิดว่าใช่ก็ไปดูราคา พอดูราคาเราก็ประเมินว่าใช่ไหมถูกไหม น่าสนใจไหมถ้ายังผ่านข้อที่2อีกแน่นอนครับ ติดต่อหาเจ้าของโดยด่วนนะครับ แล้วก็ไปทดสอบทดลองรถ กันดูจริงๆที่ว่ามันใช่อย่างที่เรา ถูกใจไหมนะครับ ไปดูราคากันครับ149ครับผม 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาท เห็นไหมครับ รายละเอียดเขาไม่บอกอะไรเพิ่มนะครับนะผมก็ไม่ได้รู้มากไปกว่านี้นะ ภาษี 63 สีมีต้องทำจะให้สวยต้องอาบเลยครับผมนะ หรือเก็บบางชิ้นนะครับ เอกสารพร้อมครับผม ถ้ายังคิดว่า เบนซ์คันนี้ใช่และถูกใจคุณอยู่ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างกดลิงก์ติดต่อผู้ขายครับ ขอให้โชคดีครับ